สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ วันนี้ค่ะมารีวิวกับงานผ้าบัฟนะคะ ที่เห็นตอนนี้นะคะก็คือหนึ่งถุงหนึ่งชิ้นนะคะ คืองานผ้าบัฟนั่นเองงานผ้าบัฟคืออะไรอ่ะให้ดูเบื้องต้นก่อน อันนี้คือหนึ่งชิ้นนะคะ ที่เราจะจัดส่งให้กับลูกค้านะคะ มาจากทีมงานคนบ้าเบ็ดนั่นเองค่ะ สั่งมาเรียบร้อยนะคะหนึ่งเซตแล้วก็เราผลิตเสร็จเรียบร้อยเลย ลายที่เห็นวันนี้นะคะ ลายงานจริงนะคะ จะเป็นงานของลายพรางค่ะ ซึ่งลูกค้าสามารถออกแบบแล้วก็สั่งได้นะคะว่าต้องการให้ลวดลายของผ้าบัฟนะคะ เป็นแบบไหน ต้องการให้เข้ากับลายเสื้อเสื้อตกปลาก็ได้นะคะ มีโลโก้ตัวเองอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถใส่เข้ามาได้ อย่างทีมงานคนบ้าเบ็ดอันนี้นะคะ เจ โอ โจ นะคะ โจคนบ้าเบ็ดนั่นเอง น่าจะใช่ <laughs> น่าจะใช่นะคะ ก็โลโก้โลโก้ก็จะมีชื่อนะคะ ด้านด้าน อันนี้คือด้านหนึ่งนะคะ ด้านหน้านะคะ ก็จะมีโลโก้คนบ้าเบ็ดค่ะ แล้วก็จะเป็นลวดลายของ ลายพรางนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเห็นว่าล่าหน้าฝาย ซึ่งจริงๆแล้วอะค่ะ ถ้าสมมติเราหันอีกด้านหนึ่งอะเราหันอีกด้านหนึ่งนะคะ หันอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นงานรอยต่อกันนะคะ จริงๆก็จะเขียนว่า เดี๋ยวเรามาดูกันทีมงานนะคะ มาจากทีมงาน อันนี้นี่ค่ะ ทีม นักล่าหน้าฝายนั่นเองนะคะ เนี่ยค่ะ ซึ่งลูกค้าก็ เอาไปใช้งานได้เลย เรามีการเย็บเก็บขอบเก็บมุมอะไรให้เรียบร้อยแล้วทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้มีใส่ Facebook ด้วย ไม่จำกัดสีไม่จำกัดดีไซน์นะคะ สามารถออกแบบลวดลายสีสันได้ทั้งหมดเลย อย่างลายพรางอันนี้นะคะ ก็จะไปใส่กับเสื้อตกปลา เสื้อทีม เสื้อขับมอไซค์ได้ทั้งหมดเลย จุดเด่นของงานงานผ้าบัฟของทางร้านนะคะ อันนี้เราผลิตใหม่ทุกชิ้นนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ งานที่สั่งก็จะเป็นเอกลักษณ์มากๆเลย มีแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นเอง แล้วก็จุดเด่นเพิ่มเติมนะคะ ที่กำลังจะแจ้งให้กับลูกค้าก็คือเป็นเรื่องของตะเข็บงานเย็บนั่นเองค่ะ อันนี้ที่กำลังจะให้ดูนะคะ คือตะเข็บงานเย็บการเก็บขอบงานนะคะ ที่จะทำให้สามารถให้ผ้าบัฟของเรานะคะ ใช้งานได้ยาวนานเนี่ยค่ะ ตะเข็บจะเป็นตะเข็บแบบสองชั้นนะคะ ถ้าเป็นงานทั่วไปเขาจะเหมือนเป็นเป็นชั้นเดียวค่ะ ก็จะจะเอ่ออาจจะขาดได้ง่ายหน่อย อันนี้ก็จะเป็นสองสองชั้นเลย อาจจะเป็นทำเป็นผ้าบัฟทีมก็ได้นะคะ ผ้าบัฟทีมงานเวลาออกไปตกปลาขับมอไซค์นะคะ ก็ใช้งานได้เลย ตะเข็บก็จะ ดูดีดูดีมากขึ้นนะคะ แล้วก็งานละเอียดมากขึ้นสำหรับใครนะคะที่อยากได้ อยากได้นะคะ ก็สามารถสั่งได้ค่ะ สามารถสั่งได้นะคะ ก็สำหรับใครนะคะอยากได้นะคะ ก็สอบถามเพิ่มเติมมาได้ค่ะ ที่เพจสนามศุภของเรานั่นเองนะคะ หรือทักมาที่เสื้อตกปลาภูสปอร์ตก็ได้นะคะ มีทั้งเสื้อทีมงานเสื้อตกปลาเสื้อยืดเสื้อโปโลเสื้อคอกลมมีทั้งหมดเลยสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ทีมงานทีมทีมทีมนักล่าหน้าฝายนะคะ ทีมนักล่าหน้าฝาย ก็เดี๋ยวจะส่งให้วันนี้เลยค่ะ สวยมากค่ะ สีเหลืองก็เด่นมาก สีแดงก็ชัดมากนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ